ไฮไลท์หวยซองเด่นสุดในงวดที่แล้ว ได้แก่หวยซองหนุ่มสุพรรณ งวดที่ผ่านมาให้เลขเด่นล่างเป็นเลข 4 5 และ 7 ผลรางวัลออก 54 เข้าเลขเด่นล่างที่เลข 4 และเลข 5 ค่ะ เรามาตามดูกันต่อในงวดนี้ ว่าหวยซองหนุ่มสุพรรณจะให้เลขอะไรในงวดนี้ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ตัวเลขที่ได้มาจากการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ ไม่มีการทราบล่วงหน้าว่าผลรางวัลจะออกเลขอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะ ถ้าภาพจากหวยซองภาพไหนตัวเลขมันเล็กเกินไปมองเห็นเลขไม่ชัด ให้เพื่อนๆใช้นิ้ว2นิ้วจิ้มที่หน้าจอแล้วลากขยายภาพดูเอานะคะ สำหรับภาพแรกนี้จะเป็นหวยซองมงคลใต้ ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 419 และ 3 ผลรางวัลออก 54 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข 4 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองมงคลใต้ให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 107 และ 8 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 107 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหนุ่มกำเบอร์ ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 47 และ 9 ผลรางวัลออก 54 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข 4 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองหนุ่มกำเบอร์ให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 18 และ 0 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 18 และเลข 0 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองดวงดาว ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 47 และ 8 ผลรางวัลออก 54 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข 4 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองดวงดาวให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 15 และ 0 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 15 และเลข 0 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองสังเวียนล่าง ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 5 และ 7 ผลรางวัลออก 54 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข 5 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองสังเวียนล่างให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 1 และ 8 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 1 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองสุดยอดล่าง ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 0 4 6 และ 9 ผลรางวัลออก 54 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข 4 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองสุดยอดล่างให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 257 และ 8 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 257 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์เซีย ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 4 และ 7 ผลรางวัลออก 54 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข 4 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองอาจารย์เสียให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 0 และ 8 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 0 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองฟันธงล่าง ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 0 และ 8 ผลรางวัลออก 54 หลุดค่ะงวดนี้ไปเข้าเลขเด่นบนที่เลข 8 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองฟันธงล่างให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 4 และ 9 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 4 และเลข 9 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเลขดีๆ ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 4 และ 7 ผลรางวัลออก 54 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข 4 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองเลขดีๆให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 5 และ 8 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 5 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองแจ็คพอตแตก ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 5 และ 8 ผลรางวัลออก 5 4 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข 5 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองแจ็คพอตแตกให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 0 และ 4 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 0 และเลข 4 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ถ้าภาพจากหวยซองภาพไหนตัวเลขมันเล็กเกินไปมองเห็นเลขไม่ชัด ให้เพื่อนๆใช้นิ้ว2นิ้วจิ้มที่หน้าจอแล้วลากขยายภาพดูเอานะคะ ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองแม่ฝัน ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 5 และ 7 ผลรางวัลออก 5 4 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข 5 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองแม่ฝันให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 1 และ 8 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 1 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเพชรพันล้าน ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 2 3 และ 6 ผลรางวัลออก 5 4 หลุดค่ะงวดนี้ไม่ผ่าน สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองเพชรพันล้านให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 30 และ 5 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 30 และเลข 5 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหลักหน่วยล่าง ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 3 และ 6 ผลรางวัลออก 5 4 หลุดค่ะงวดนี้ไม่ผ่าน สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองหลักหน่วยล่างให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 7 และ 0 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 7 และเลข 0 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองรวยฟ้าฟาด ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 4 และ 1 ผลรางวัลออก 5 4 หลุดค่ะงวดนี้ไปเข้าเลขเด่นบนที่เลข 4 และเข้าเลข 2 ตัวบนที่เลข 94 ด้วยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองรวยฟ้าฟาดให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 0 และ 3 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 0 และเลข 3 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองคนสมองเพชร ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข284และ7ผลรางวัลออก54ผายค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข4ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่16มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองคนสมองเพชรให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข053และ8ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข053และเลข8จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองจาหนุ่ม ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข24และ8ผลรางวัลออก54ผายค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข4ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่16มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองจะหนุ่มให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข41และ2ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข41และเลข2จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองทองไหลมา ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข1และ2ผลรางวัลออก54หลุดค่ะงวดนี้ไม่ผ่าน สำหรับในงวดนี้งวดวันที่16มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองทองไหลมาให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข4และ7ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข4และเลข7จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์สนามศึก ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข4 5และ8ผลรางวัลออก54ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข4และเลข5ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่16มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองอาจารย์สนามศึกให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข17และ0ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข17และเลข0จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองลิขิต ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข4และ8ผลรางวัลออก54ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข4ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่16มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองลิขิตให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข1และ0ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข1และเลข0จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองพลังแห่งดิน ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 75 และ 2 ผลรางวัลออก 54 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข 5 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองพลังแห่งดินให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 07 และ 4 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 07 และเลข 4 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองพิสูจน์ ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 5 และ 7 ผลรางวัลออก 54 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข 5 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองพิสูจน์ให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 1 และ 8 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 1 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเลขมงคล ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 26 และ 8 ผลรางวัลออก 54 หลุดค่ะงวดนี้ไม่ผ่าน สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองเลขมงคลให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 48 และ 0 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 48 และเลข 0 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองดาวรัศมี ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 4 และ 8 ผลรางวัลออก 54 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข 4 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองดาวรัศมีให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 1 และ 6 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 1 และเลข 6 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ถ้าภาพจากหวยซองภาพไหนตัวเลขมันเล็กเกินไปมองเห็นเลขไม่ชัด ให้เพื่อนๆใช้นิ้ว2นิ้วจิ้มที่หน้าจอแล้วลากขยายภาพดูเอานะคะ ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเจ้หวย ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 0 4 5 และ 7 ผลรางวัลออก 54 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข 4 และเลข 5 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองเจ้ให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 126 และ 8 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 126 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซอง4อาจารย์ ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข413และ8ผลรางวัลออก54ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข4ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่16มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองเจ้ให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข907และ3ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข907และเลข3จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองพ่อไม้ ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข26และ8ผลรางวัลออก54หลุดค่ะงวดนี้ไม่ผ่าน สำหรับในงวดนี้งวดวันที่16มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองพ่อไม้ให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข15และ9ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข15และเลข9จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองประสาททอง ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข4และ7ผลรางวัลออก54ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข4ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่16มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองประสาททองให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข5และ8ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข5และเลข8จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเลขเด่นหลักหน่วย ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข5และ8ผลรางวัลออก54ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข5ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่16มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองเลขเด่นหลักหน่วยให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข1และ0ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข1และเลข0จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหนุ่มสุพรรณ ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข4 5และ7ผลรางวัลออก54ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข4และเลข5ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่16มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองหนุ่มสุพรรณให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข16และ0ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข16และเลข0จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองม้าสีหมอก ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 4 5 และ 7 ผลรางวัลออก 5 4 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข 4 และเลข 5 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองม้าสีหมอกให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 18 และ 0 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 18 และเลข 0 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองนัดแล้วต้องมา ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 6 7 และ 3 ผลรางวัลออก 5 4 หลุดค่ะงวดนี้ไม่ผ่าน สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองนัดแล้วต้องมาให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 1 2 และ 8 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 1 2 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาเจ๊กก๋วย ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 4 และ 7 ผลรางวัลออก 5 4 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข 4 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองอาเจ๊กก๋วยให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 0 และ 1 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 0 และเลข 1 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองมาริต้า ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 4 6 และ 7 ผลรางวัลออก 5 4 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข 4 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองมาริต้าให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 18 และ 0 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 18 และเลข 0 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์พรเทพ ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 4 5 และ 7 ผลรางวัลออก 5 4 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข 4 และเลข 5 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองอาจารย์พรเทพให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 18 และ 9 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 18 และเลข 9 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองปักหลักสิบล่าง ในงวดที่แล้วให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข1 4 5และ7ผลรางวัลออก5 4ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นล่างที่เลข4และเลข5ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่16มีนาคมที่จะถึงนี้ หวยซองปักหลักสิบล่างให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข0 1 3และ8ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข0 1 3และเลข8จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ทีนี้ทางแอดมินจะนำหวยซองที่สถิติเดินดีจากในคลิปวิดีโอนี้มาทั้งหมด3ซอง นำมาจับเลขชนกันเพื่อหาเลขเด่นสุด2ตัวล่างในงวดนี้ ได้แก่หวยซองหนุ่มสุพรรณ หวยซองม้าสีหมอก และหวยซองมาริต้า เรามาดูสถิติ3งวดหลังสุดจากทั้ง3ซองกันก่อนนะคะ ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์ ทั้ง3ซองจะชนกันที่ เลข5และเลข7ค่ะ ผลรางวัลออก51ผ่านค่ะงวดนี้เข้า2ตัวล่างที่เลข5ค่ะ ในงวดวันที่16กุมภาพันธ์ ทั้ง3ซองจะชนกันที่ เลข1และเลข0ค่ะ ผลรางวัลออก50ผ่านค่ะงวดนี้เข้า2ตัวล่างที่เลข0ค่ะ ในงวดวันที่1มีนาคม ทั้ง3ซองจะชนกันที่ เลข4และเลข7ค่ะ ผลรางวัลออก54ผ่านค่ะงวดนี้เข้า2ตัวล่างที่เลข4ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่16มีนาคมที่จะถึงนี้ ทั้ง3ซองจะชนกันที่ เลข1และเลข0ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข1และเลข0จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางแอดมินฝากไว้เป็นแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะคะ เลขจากหวยซอง มีเข้ามีหลุดมีผิดมีถูก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณค่ะ